เฮียเอาดิ เข้าเนื้อแล้ว เพื่อนมันจะตามมา ผมเอา เพื่อนมันอยู่นะผมเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันจะตายตัวนี้ตัวนี้มันจะตายเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
ไม่
โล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 สองตัวเลย โลสองตัวโลสองตัว แบงค์แบงค์ตรงแบงค์โลสองตัวเลยนะ เฮ้ยเอาเข้าเข้าเข้า สองร้อยแบงค์
I'm okay I'm okay โอเค bro เฮีย สามตัวยัดเข้ามาทำไปได้ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ tosa hardcore นะฮะคลิปนี้นะก็เกี่ยวกับการไต่ rank ของผมนะฮะจาก Plat สามมา Plat สองนะฮะก็จะใช้เวลานานขึ้นนิดนึงนะครับกว่าจะผมจะขึ้นมา Plat สองได้นะเพราะว่าก็มีขึ้นมีลงอยู่ระหว่าง Plat สาม Plat สี่ช่วงต้นๆนะครับกว่าจะหลุดรอดมาได้นะครับแล้วก็ขึ้นมา Plat สองนะเพราะว่าเราต้องเจอกับผู้เล่นที่มีฝีมือนะครับพวกว่าพวก Master นะครับขึ้นไปถึง Diamond พวกนี้ได้เลยนะเพราะว่า มันยังไม่ลงตัวนะครับ rank ยังไม่ลงตัวทุกคนยังขึ้นไปไม่สุดนะครับก็จะแบบปนเปกันอยู่แถวๆนี้นะฮะก็ถือว่าเดือดมากๆนะครับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับตอนแรกผมเล่นอยู่เซิร์ฟโตเกียวเพราะว่าเวลาผมย้ายไปพวกแบบลอนดอนซิดนีย์อัมสเตอร์ดัมอะไรพวกนี้นะครับ ping สูงมากๆนะครับเล่นยากสุดๆเลยนะครับแล้วก็เลยกลับมาลองเล่นโตเกียวนะพอเล่นโตเกียวปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงนะครับมันเล่นได้แต่ว่าก็สู้ไม่ไหวนะเพราะว่าหลายๆคนนี่คมมากๆนะครับเก่งมากๆนะครับโตเกียวนี่คือแบบสุดยอดของแบบ เทพเจ้าคอนโซลก็ว่าได้นะครับผมไม่ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับหลายๆคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟก็จะเข้าใจนะครับว่าโตเกียวเถื่อนแค่ไหนนะครับก็เลยสุดท้ายผมลองไปเล่นระหว่างลอนดอนแล้วก็อัมสเตอร์ดัมนะครับ ping จะอยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับก็ลำบากนิดนึงนะครับในการเล่นแต่ว่าทำให้สู้ได้นะครับคนของเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับพอยิงสู้ได้นะครับพูดถึงแค่ Plat นะฮะระดับ Plat ขึ้นมานะครับแต่ถ้ามากไปกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนตึงเหมือนกันหมดนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปถึงอ่า Diamond เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป Plat to Diamond นะครับว่าเล่นยังไงนะครับระหว่างเล่นใน Plat ไปถึง Diamond นะครับวิธีการเล่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับเก็บประสบการณ์ใน Plat ไปเรื่อยๆก่อนนะครับในซีซั่นแปดนะครับผมโอเคครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสนุกกับคลิปนี้นะครับอย่าอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับผมด้วยนะครับหนึ่งคลิกของคุณไม่เสียอะไรเลยแต่มีความหมายสำหรับผมเสมอวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
รอแบงค์สแกน
นี่นี่นี่อยู่ข้างนอก
เฮ้ยหลัง
บนหัวพี่บนหัว
ขวาบ้า
ของม่วงสองตัวเฮ้ยเอ้ย
โอ้โหอาต้องเติมเกาะ
ขอบวงเจ็บ เจ็บหนัก
อาเติมเกาะไว้พี่
บัตรเทาจะดาวบัตรเทาจะดาว
โลโลโฮลิซอนโล
เฮยฟันดาวเฮยฟันดาว
โอเค
เอ้ยอยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ได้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 กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
มาช่วยมาช่วย ตรงนี้พี่แบงค์แบงค์ก่อฟ้าก่อฟ้าก่อฟ้า แบงค์มองหมด
ปัญหาปัญหา
ขอบคุณดาวขอบคุณดาวขอบคุณดาว
แล้วเดียวแล้วเดียวน้อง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 ตาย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 
สวยสวยสวยดึงดึงดึง
โอเคสวยสวยสวยดึงโอ้โหเยี่ยม
หาดึงที่ไหน
นู่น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 
พักกี้ถอยมา
อยู่อยู่
ก็แตกก็แตก
เอาหลังพัก
ตามพี่แล้วพี่
ก็แตก
กี้มามาหลัง
เรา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 เล่นข้างบนดีไหมพี่โอเค
เอาหลังมาเอาหลังมา มาเอาหลังก่อนมาเอาหลังให้เคลียร์ก่อนถ้ามันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอเคโอเค
กี่ตัวพี่
โลโล
ดาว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 เห็นเห็นสองตัวเห็นสองตัว
ข้างหน้าพี่วิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
รอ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 
สองตัว เขาแตกเขาแตก
ดาวหนึ่ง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 
โอเคสวยสวยสวย มาโลสองตัวดาวสองดาวสอง
มามาช่วยมามาช่วย
ไว้
ใครชุบตัวเองวะ
เฮ้ยมันมี ทุบมันมีทุบมันมีทุบมันมีทุบสาม
สวย
ผมหนีผมหนีผมหนี
จะดาวจะดาวจะดาว
น้องหนึ่ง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 
สวยสวยสวย
ไอ้อะไอ้ไอ้แต่ว่า
อยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
พี่หลบไปหนึ่งพี่
เอาพี่เอาพี่เอาพี่เอา
มาซ้อนมาซ้อนมาซ้อนนี่ไป
เข้าเนื้อตายหมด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 สวย
Let's go
แตกหนึ่ง
อยู่บนหัวคนนึงอยู่บนหัวคนนึง
เอาละ
ดาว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 หมดปะหมดปะ
ยังยัง
หมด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 ของผมยิงหมดเลยของผมยิงหมดเลยอย่าให้มันชุบนะอย่าให้มันชุบนะ ชุบแล้ว
แอบหลังหินแอบหลังหินโลโล พอติกโลพอติกโลมาก
พอติกจะตายพอติกจะตาย
ดาวดาว
ประธานจะดาวประธานจะดาว ประธานอยู่นู่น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 
ขอยืมแป๊บพี่
บนหัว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 
ปั๊มปั๊ม เชี่ยหลังเชือก
มึงไงไอ้สัตว์ไปดิ
ไอ้หลัง
เพื่อนกูชิ่งคนแรกเลยสัตว์ นั่นไงเป็ด มึงรีบอ่ะ
สแกนให้ทีหนึ่ง
ได้พี่
นะมึงนะ
โอเค ดาวพี่ดาว
โดดลงมาโดดลงมาโดดมาโดดมา ดาวเหรอ
ดาวพี่ดาวดาวดาวเขาติดดาว
เดี๋ยวขึ้นไปพี่แก๊ส
โอ้โหโดดลงใส่กู ลงไปเลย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 
บอลบอลบอล
เฮ้ย เอาจ้า
See you brother
ไม่เก็บ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกูลงกูกำลังกระตุก
ดาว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 
ลงตอนแรกทำไมชอบกระตุกวะเพื่อนเพิ่มไปข้างหน้าตรงนู้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าชุบ
ดาวสองดาวสองดาวสองเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนอ่ะนี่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 ชุบชุบหมอมันชุบหมอมันชุบเอาก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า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 
ตายหมด
เออเออยิงเลยยิงเลย
หมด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 
โหแหลกจัดอะ
พี่พี่หลังผมหลังผม
จะดาวพี่ปั๊ม ถอย
หลังผม
จะโด
เออลงไป
เวทหายตัว
ตามแม่งเลยหมันไส้
เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าแตก มาหน่อย สวย
ไอ้สัส เฮ้ยข้างมาโอ้โหเฮียข้างล่างยิงผม เล่นต่อ เหลือตัวเดียวพี่ใจเย็น มันลงมันลง สวยพี่สวย
พี่เคเกาะไปพี่ชุบเลย
ให้ผมขึ้นขวาเล่นมาละ
ก็แตกก็แตกตัวนี้ก็แตกตัวนี้ก็แตก
โอเคโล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 
ดาวดาวเอาเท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 ดาวเฮ้ยให้โดโดอยู่นี่อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้
ปล่อย มันไม่ได้พี่มันความหลัง
พี่ได้พี่ได้ ดาวอีกทีหนึ่งดาวอีกทีหนึ่งดาวอีกทีหนึ่ง ก็แตกก็แตกสวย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 พี่เล่นให้พี่เล่นต่อให้โดบ
ขวาดาว เขียนพี่ผมผม
โอเคจะเอาไงจะเอาไง มาชุบอ่ะคนละตี้ป่ะโด
คุณตี้คุณตี้คุณ
ไปไปถอยดีกว่าพอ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 ดีเห็นนะเห็นนะ
อ่าพี่จะไปเก็บงานอ่ะ
เก็บมาเก็บมาโดไปไปหนึ่งสองสามไป
ไปปะล่ะ อันนี้ผมมีวาร์ปเดี๋ยวขึ้นได้
เก็บงาน
ไอพี่ผมยังไม่ได้ยิงเลย
เอ้ยขอขอเลย พี่ขอโทษนะ
ปากกรอจะล้มเก้าร้อยสิบสามร้อยสิบสาม
ดัน ดันดัน
เข้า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  เอาเข้ากลางเข้ากลาง
ดาวหนึ่ง
บัตรเอาไอ้บังกะลอเจ็บมากข้างหลัง
one shot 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 เออ
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวโดนไปสี่แปด เอ้ยนัดเดียวนัดเดียวกันเลยกันดูคุณแบงค์นัดเดียวคุณแบงค์อ้า
มันมีตัวชุบ
ว
นี่แหละนี่แหละ
นั่นแหละ ฟินิชแม่งเลย
ยิงมันยิงมัน เออโอ้โห
ข้างหลังมาข้างหลังมา
บังกะลอเจ็บมากบังกะลอ
ลงไปสอง
มันไล่ผมมันไล่ผมตัวนึงมันไล่ผมตัวนึง
โอเคโอเค
เขาติ๊กเจ็บอยู่
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ ลงมาข้างล่างมาลงมาข้างล่างมาลงมาข้างล่าง เฮ้ย
เฮ้ยหลังมา เสียงหลังเสียงหลัง บังกะลอแตกเจ็ดสิบบังกะลอโดนไปเจ็ดสิบ
ดาว
สวย ผ่านแตกผ่านโอ้ยเจ็บสัตว์เลยผ่านอะ มันดันหน้าให้จบดันหน้าให้จบ ผ่านลบ
สวย อ่ะอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้
โอ้โหไม่ให้กันเลยอ่ะ
ดาว sorry
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยรอรอรอพี่รอ
นวดให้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  easy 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 มันตันแล้วมันตันมันตัน
ไอ้ยิงกัน ตอนนั้นนึง
ผมต่อให้
เหี้ย
ต่อแตกตัวหนึ่งต่อแตกตัวหนึ่งผมตาย
พี่พี่ถอยมาถอยมา
โว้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 ถอยปั๊มก่อนถอยปั๊มก่อน
ผมตาย โอ้โห ผมถอยยาวผมชูตัวเองได้นะเล่นเลยนะไม่ต้องชูผมนะมาแล้วดันแล้ว
เข้า เอออะไรสัตว์ ดันนะมาดันนะมาดันนะ สวย ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เข้าเนื้อจะดาวหนึ่ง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 หมดหมดหมด เฮ้ยมองไม่เห็น
ทั้งหมด
one shot เออ หน้าผมหน้าผม
ไอ้เหี้ยหลังผมนี่ ตาย
ผมรีผมรี
อ่ะโอเครีรี
น้องเทนน้องเทน น้องเทนโดดไอ้คนปั๊มน้องเทนปั๊มน้องเทนปั๊มหลังน้องเทนปั๊มหลัง
โอเคเห็นแล้ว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 
ไอ้เหี้ยหลังผม
พี่ขึ้นวาร์ปได้ปะ
ฮัลโหลตะปามอยู่ปะเนี่ย
ผมขึ้นวาร์ปนะ
เอาเทนจะตายละเอาเทนจะตายละ
สองตัวสู้เขา
ดาวหนึ่ง
ไว้
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนเกาะ
หกสิบ
พี่ตามมาโด ดาวสองดาวสองดาวสอง
หนีเลยหนีเลยหนีเลยไปเลยหนีเลยไปเลยเลย
ก็แตกเข้าเนื้อ
ไปเลยไปเลยเก็บไปเลย
สวย
โอ้โหปากร่วง ระวังแก๊สนะแก๊สมันแรงกว่าเดิม ได้นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยพี่พี่ขยับไว้
มันชุบแล้วมันชุบมันชุบมันชุบสวยสวยสวย เดี๋ยวผมยัดเลย
ทำ
ไปยัดบริกาโดยัด
ไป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 
แตก
สวย
สวยครับ
โดนเลยนะระวังมาสองละ
แตก
ดาวหนึ่ง
สวย
สวยผมรี
รีบไปพี่ดักให้
โดดเลยโดดเลย โอ้ยโดนแก๊สเนี่ย
ซ้าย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 ตะกี้ซ้ายอ่ะตรงหินนะยิงขึ้นจะเห็นเลยนะเออ
โอ้ยเหี้ยแก๊สโคตรแรงอ่ะ
ข้างล่าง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 สแกนให้สแกนให้
ข้างล่างครับ ลงไปสวยแน่
ไม่มีไม่มีผมตามพุลอฟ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 
มันยังไม่ตายยังไม่ล้มเลยที่นั้นยังไม่ล้มสักตัว
หมดหมดหมด
สวย
ยังไม่ล้มเลย
ตามมาเดี๋ยวทำให้ ก็แตกเข้าเนื้อ อยากจะจบแม่งให้ได้ชิบหายเลยก็แตกเข้าเนื้อละ
มาดิไอสัตว์เกาะเป่าทองเลยมึงมาดิไอสัตว์เมื่อกี้ปล่อยตูดกูเหรอไอสัตว์
พี่พี่ระวังนะ
หนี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 
หมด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  เข้าเนื้อ ตายหนึ่ง
ชุบจะชุบจะชุบ
มามันมามันมา
รอดูให้พี่ดิ ไอตัวที่ไหนวะ
ชุบตัวเองมีคนชุบตัวเอง
โอเคเคลียร์ พี่ดูขวาให้
เอ้ยตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
ก็แตกก็แตกก็แตกโอเค
คุณแบงค์เดี๋ยวลง
อืม
อะไรวะนัดเดียวเอง
ไม่ไหวแม่งดันสามคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ก็แตก
เข้าสี่ห้าเข้าสี่ห้า
สวย มีอีกเดี๋ยวมันมีโฮลิซัน
ฟรียิงฟรี
สองตัวสองตัว
สองตัวสองตัวสองตัวอยู่ข้างล่างสองตัว ปั๊มชิวแล้ว
ตัวไกลยิง
ดาวหนึ่ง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 ผมโดนไกลยิงผมต้องปั๊มชิว ผมต้องปั๊มชิวผมต้องปั๊มชิว
ดาว
โอเคก็ได้
อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวอยู่ อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวอยู่ข้างล่างแบงค์เลย
หมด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 
พี่ผมต้องดูข้างบนพี่ชุบ
ดึงได้ดึงได้
ได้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 โอเคโอเคโอเค
ถอยไปเลย ไม่น่ารอดหรอก
ไปเลยไปเลยออกไปเลยพี่ดีเลย
เออพี่พี่รีกระโดดไม่ได้ว่ะเดี๋ยว
ตัวเดียวตัวเดียว พี่ลีไป
เป็นโลโลจัดโลจัดโลจัด
ดาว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 
เฮ้ยเฮียโดน
ตามโลผมตามโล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 มาก
เข้าเนื้อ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 
ผมชาร์จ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 
ไปไปไปเปิดประกันให้
ดาวหนึ่ง
สวย
ผมหนึ่งตัวตายเลยอะ
ขวาก่อนจะแตกขวาก่อนจะแตกข้างล่างตัวหนึ่ง
เก็บร่างให้ผมเก็บร่างให้
เฮ้ย แม่นจ้า
โลโลโลหนึ่งตัวหนึ่งตัวโลจัด
ความชิวอยู่
ดาวหนึ่ง
สวยครับช่วยผมทัน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว สวย
ใหม่
อ่ะฮะ ปัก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 
เฮ้ยโอ้
เอ้า
ขออยู่
โอ้
กระสุนแม่งลอยไปแล้ว สวยจริงอ่ะไอ้เหี้ยริคโดแม่งสวยเลยขนาดนี้
มึงดูดอะไร
เฮ้ยดาวเว้ยเอาแน่เอาแน่
แต่ต้องมี
อ่ะผมสแกนให้เอาเล่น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 เดี๋ยวผมตายเล่น
ไปขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง
เล่น เออ
วิ่งไม่ทัน
เดี๋ยว เกือบตาย
มันจะใส่กันแล้วมันจะใส่กันแล้ว
อยู่ไม่ได้มองเห็น
เข้าเนื้อจ้าแกเข้าเนื้อสวย
ผมมี
เอา
ผมมีอันติผมมีอันติ ผมดักให้
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งครับดาว ดาวอีกหนึ่งครับ
พี่ดักไปแล้วพี่ดักไปแล้ว
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ
โคตรเจ็บ
เหลือตัวเดียวครับ สวยครับผม
แปดดาว
สวยครับ
แม่งวิ่งอยู่ข้างล่าง
ปัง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  ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี จะดาวจะดาวหมอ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 
พี่ บนก็ลงมานะเราโดนบีบแล้วนะ
ได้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  พี่วิ่งยาว ตามไหม
ตามไม่ได้พี่ถ้าโลงเราโดนเลยนะ
เอ้ยตามนะโอเคโอเค ซ้ายพี่ซ้ายโด ดาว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  ดาวกระจาย
ระเบิ ด
ดาวกระจายครับ ไอ้เหี้ยหลบทันว่ะเฮ้ย
เบเกาะเบเกาะต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อสองวิสแกนได้
ขวาขวาโดขวา
ขวาจะดาวขวาจะดาวสวย
ดาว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 
ไม่ได้เฮีย
สแกน
ไอ้เหี้ยอยู่ไหน
สแกนแล้วสแกนแล้วสแกนแล้วอยู่ข้างล่างโดโดนี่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  เจอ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 พี่เจอพี่เจอพี่เจอพี่สไลด์เอายิงเต็ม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 หมด
ไม่ได้
ไอ้
เอาขวาขวาน้องแน่นอน
โลอ้วนโลอ้วนโล
ก็แตกก็แตกก็แตกผมต้องกลับ
ตาม
โอเคพี่ตามด้วย
ซ้ายมีแบงค์ซ้ายมี
โอเคสแกนไม่ได้เจ็ดวิ
ซ้าย
อ้าวเฮียทำไมกูไม่ได้วะคราวนี้ ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาด้วย
โอเคโลโอเคโลโอเคโล โอเคดาวโอเคดาวโอเคดาว อะไรกูบังกะลอได้อ้วนเลยสัตว์กูบังกะลอนะ
โอเตนัน
เห็นละ ห้าวิสแกนได้นานเหลือเกิน อ้วนแตกอ้วนแตกอ้วนแตก
ห่วยกูไม่ได้อาทิตย์อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ผมอยู่ผม
บัง damage บัง damage ได้ไหมแม็ก
เอาดิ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 เอาเอาไปไอ้
ขอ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 โอ้โห
โด โดเอา เอาโด
โอ้ยมันนัดเดียวเองอ่ะมันโดนนัดเดียวแตกเลยอ่ะ
พี่อุตส่าห์ปล่อยยืนเลยอ่ะ เอาเอารูดรูดมารูดมา
มามีคนมา ก่อแดงไอ้เหี้ยเอาดิ เข้าเนื้อแล้ว เพื่อนมันจะตามมา ผมเอา เพื่อนมันอยู่นะผมเอาเพื่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยมันจะตายตัวนี้ตัวนี้มันจะตายเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเข้าแล้ว
ไม่
โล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 สองตัวเลย โลสองตัวโลสองตัว แบงค์แบงค์ตกแบงค์โลสองตัวเลยนะ เฮ้ยเออเข้าเข้าเข้า สองร้อยแบงค์
I'm okay I'm okay โอเค bro ไอ้เหี้ย สามตัวยัดเข้ามาทำไปได้ไอ้เหี้ย